เฮ้ย โอ้ยวันที่ 4 แล้ว ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับ Cozy Grove กันอีก part หนึ่งเป็น part ที่ 4 แล้วหรือเปล่าวะ ไม่ใช่ดิ วันที่ 3 ดิ เออ เป็น part ที่ 3 นะฮะ ก็ เดี๋ยวเรามาต่อกันเลยดีกว่า ภารกิจหลักของเรา What the fuck ใครทัก Discord part ที่ 3 แล้วนะครับผมก็ถือว่าบ้านเราก็อัปเดตไปเยอะอยู่พอตัวนะครับผม ทีนี้ภารกิจหลักของเรานั่นก็คือการที่เราจะต้องเอาไม้วิญญาณมาให้น้องเฟรมี่ของเรากินเพิ่มนะครับผม โอเค เดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันเลยดีกว่า ซึ่งเราสามารถถามหา quest จาก เจ้าหมีพวกนี้ได้นะครับผม สิ่งที่สำคัญที่สุดที่จะเอาชีวิตรอดในป่าได้นั่นก็คือความอดทนนะ เดี๋ยว <laughs> สด เพราะงั้นวันนี้เดี๋ยวฉันจะ listen for chickadees นี่คืออะไรวะเนี่ย Maybe if you depend like me you can find this house new home ประมาณว่า เราจะต้องเอาบ้านนกนะครับผม บ้านนกไปวางใช่ไหม เนี่ยมีบ้านนกด้วยนะฮะ เราต้องทำยังไงกับบ้านนก วางได้ไหม ฮะ ไม่ได้ วางไม่ได้ถ้างั้นก็ไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวเราไปดู quest คนต่อไปกันดีกว่า เอ้าทำไมกลับมาเป็นวิญญาณล่ะ ไม่อย่าพึ่ง ให้ฉันช่วยอะไรไหม เอ้ย ว่าไงสหายลูกประดิษฐ์ นายได้ใช้ pickaxe ที่ฉัน craft ให้หรือเปล่าล่ะฮะ ใช่สิ มันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์เลยแหละ ว้าว ดีนะที่เป็นอย่างนั้น แน่นอนว่านายต้องการของมากกว่านี้เพื่อที่จะทำอุปกรณ์เพิ่มนะ ลินพัน I'm going to leave you with one more tool ฉันจะให้ของนายอีกอย่างหนึ่งอ่ะนะ It's a little advanced for kid your age มันอาจจะเป็นอุปกรณ์ที่นายอาจจะใช้ไม่ได้ก็ได้ เพราะว่านายยังเด็กอยู่อะไรเงี้ยนะฮะ บ้า ไม่หรอกผมโตแล้วนะ ไปหา iron ไปหาแร่เหล็กไม้ชั้นแล้วก็ไม้แข็งๆมาสักอันหนึ่งสิ เดี๋ยวฉันจะเริ่มให้ โอ้โอเคฮะ เขาบอกว่ามันอาจจะอันตรายเกินไปสำหรับเด็กอย่างเราที่จะใช้มันนะฮะ ก็ไม่รู้มันคืออะไรนะสวัสดีกัปตัน กัปตันก็กลายเป็นวิญญาณเหมือนกันนะเนี่ย นายดูสิ มี quest อะไรทำบ้างฮะ นายรู้หรือเปล่าว่าผีก็สามารถกินได้นะฮะ อ๋อใช่ ก็คือเฮียแกน่าจะหิวฮะ ก็คือน่าจะต้อง ให้เราไปตกปลาให้หรือเปล่า น่าจะต้องไปตกปลาให้ครับ นี่ไง quest ตกปลา เดี๋ยวตกให้ ขอไปรับ quest ไม่หมดก่อนแล้วกันนะ ข้างบนนี้จำได้ว่ามีหมีต้นไม้ หมีต้นไม้นี่ไง ว่ายังไงเพื่อนวิญญาณผู้น่ารักนะฉันมีบางสิ่งบางอย่างที่จะให้นายเห็น หนึ่งในต้นไม้ที่ฉันชอบที่สุดมันหายไปน่ะ เอ๊ะ หายไปทำหายได้ยังไงอ่ะ มันก็จู่ๆมันก็หายไปน่ะมันเป็นต้นไม้ที่พิเศษมากเลยนะเป็นต้นไม้เล็กๆนะครับผม โอเคถ้านายif you come across a tree matching that description we sure you ถ้านายหาดีๆเนี่ยก็อาจจะเจอก็ได้นะนายช่วยเอากลับมาคืนให้ฉันหน่อยได้ไหม โอเค โอเคครับ เดี๋ยวจะหากลับมาคืนให้ก็แล้วกันนะสวัสดีคุณบุรุษไปรษณีย์ มีอะไรผมช่วยไหม โก้เนาะ สวัสดี ผู้ช่วยนะผู้ช่วย postmaster <laughs> ฉันมีของที่จะต้องไปส่งวันนี้นะ A23 ID box เนี่ยนายช่วยไปหาให้ฉันหน่อยได้ไหมอย่าบอกแล้วทำของหายอีกอะ อีหยังวะเนี่ยคุณ ขอดูก่อนจดหมายหน่อยฮะอุ้ยได้อะไรมาก็ไม่รู้ ขอบคุณครับ โอเค ล็อกทอช ขอบคุณครับเอ้ยเดี๋ยวนะนี่อะไรเนี่ย หนังสือครับ โอ้เก็บหนังสือแล้วมี quest ขึ้นนะเดี๋ยวก่อนนะผมได้หนังสือมาแล้ว quest ผมขึ้นอะ quest ส่งให้ต้นไม้เหรอ นั่นไงคาฟกา คาฟกาเนี่ยเป็นต้นไม้ที่พิเศษมากเลยนะ อ๋อต้นไม้ที่ว่านี่คือหนังสือเล่มนี้เหรอ <laughs> มันเรียกว่าต้นไม้ได้ยังไงวะนั่นอ่ะ คาฟกานี่ค่อนข้างที่จะขี้อายอะนะยังไงก็เถอะเพื่อเป็นการตอบแทนนี่คือไม้ของฉันยังไงก็ตามถ้านายเอาของมาให้ฉันฉันก็จะแลกเปลี่ยนกับนายนะมันเรียกว่าการรีไซเคิลยังไงล่ะลองดูได้ทีหลังอ่ะ โอเคฮะ เขาน่าจะให้ไม้เราใช่ไหมโอ้ขอบคุณครับ <laughs> อะไรก็ไม่รู้ฮะ เรียกหนังสือว่าต้นไม้เฉยเลยโอ้โหของเยอะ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 มากๆของเยอะมากๆโอเค อุ้ยตกปลาบ้างดีกว่า ตกปลาตกปลาตกปลา ทำการตกปลาเย้ มาเลยเจ้าตัวใหญ่อุ้ย จับได้แล้ว มาในครั้งเดียวเลยอย่างนั้นเหรอเอ้ย เย้ฉันตกปลาได้ด้วยนะเห็นไหม เยี่ยมไปเลยตกปลาก่อนตกปลายี่ จัดมาพ่อหนุ่มกัดแรงๆใบ hard hard และฉันจะดึงแกขึ้นมา ฮึบนี่แน่ ขึ้นมานี่อ้าว อีกแล้ว steampunk fence อันนี้น่าจะเป็นสูตร craft รั้วนะครับผมโอเค เรียนรู้เรียบร้อยฮะ เยี่ยม เรียบร้อย มับเขาให้ โอเคได้1ตัวแล้วทีนี้เราก็ต้องเก็บอีก2ตัว มามะ เอ้าบ้าจริง ผมดูว่า มันใกล้เกินไปโอเคมาอีกตัวหนึ่ง งับยัง งับ โทษใจร้อนไปนิดตกไม่ได้เบย เราไปดูด้านบนดูฮะเผื่อเจอนี่ไงนี่ไงตัวหนึ่ง ตกปลาเพิ่ม นี่แน่ Come on เรียบร้อย ครับ ได้ลูกออสเฉยเลยครับ ลูกออสใช้ไม่ได้ เราต้องเป็นปลาที่ไม่ได้มีอยู่ทั่วไปนะฮะ เรียบร้อย ป้าบ ตัวที่2เยี่ยมเย้พี่หมีดีใจตัวสุดท้ายฉันต้องการปลาตัวสุดท้ายปลาตัวสุดท้ายอยู่ไหนนะ นี่ไงนี่ไงนี่ไง ตกปลา พับชา เรียบร้อย Come on อ้าว บ้าจริงกลายเป็นไอ้นี่ซะงั้นอะ เขาเรียกว่าอะไรนะลูกออสเฮ้ยมีปลาตัวใหญ่ตรงนั้น Come on มามะ กินเบ็ดมามะพ่อหนุ่ม ยังก่อนยังก่อน ยัง ฮึบ เรียบร้อย ป๊าบ อิว อิว อะไรอ่ะ ตัวอะไรก็ไม่รู้น่ารังเกียจสุดๆมันตัวอะไรก็ไม่รู้ครับหน้าตาเหมือนแมงสาบทะเล นายไม่มาลองชิมเบ็ดฉันสักนิดหนึ่งเหรอ เรียบร้อยฮ่าฮ่าขึ้นมาเลยเจ้าปลาน้อยเรียบร้อย quest ครบแล้ว เยี่ยมเป็นอาหารที่ยอดเยี่ยมไปเลยนะงำงำงำ นายเคยกิน snapping หรือเปล่าอะฮะเป็นปลาที่หายากมากเลยนะ ยังไงก็ขอบคุณจากใจนกเลยแหละบอกให้ โอเค กลับมาเป็นร่างนี้แล้วครับ ถ้าทำ quest ให้เขาน่าจะ ไอเนี่ยฮะเขาน่าจะ กลับมาอยู่ในร่าง มีสีสันอีกรอบหนึ่งนะครับผม โอเคเยี่ยม เราได้ pickaxe มานี่หว่าเนี่ย สามารถขุดได้ไหม หาตรงไหนขุดดี มีตรงไหนขุดบ้างจะว่าไป pickaxe นี่มันไปขุดไปตรงเอาไปขุดตรงไหนอะ นี่เหรอนี่ไงขุดเหล็กได้ด้วยครับ นี่แน่ ได้อะไรมาก็ไม่รู้ครับ iron ore อ๋อ ได้แร่เหล็กมาครับ เราต้องเก็บให้ครบ10อันสินะ อันนี้ก็ใช้ได้หรือเปล่า เนี่ย นี่ไง นี่แน่ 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 เรียบร้อย ได้แร่เหล็กเพิ่มนะครับผม มันจะต้องเอาแร่เหล็กมาให้กับพี่หมีนักประดิษฐ์นะฮะ เพื่อที่เฮียแกจะได้เขาเรียกว่าประดิษฐ์อุปกรณ์ให้เรามากขึ้นนะ โอเคฮะ แต่ตอนนี้ผมไม่สามารถหาสิ่งที่เรียกว่าเหล็กได้นะ เหล็กมันอยู่ไหนวะ ไม่รู้เหมือนกัน อุ้ยนี่อะไรอ่ะ โอ้ กล่องพัสดุที่กำลังตามหาดีกว่า บังเอิญจังเลยนะ เดี๋ยวก่อนนะ มันขุดเหล็กตรงไหนได้บ้างวะเนี่ย ขุดเหล็ก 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 ไม่รู้ขุดเหล็กตรงไหนได้บ้างอะตรงนี้ขุดได้ปะวะ ไม่ได้ ขุดไม่ได้ ตรงนี้ขุดได้ไหม ขุดไม่ได้ มูแง เสียจุย เสียจุยที่สุด ไม่มีเหล็ก ไม่มีเหล็กให้ขุดเลย เฮ้ยนาย คือเราไม่มีเหล็กให้นายขุดเลยอ่ะ นายเราไม่สามารถหาเหล็กให้นายได้ แง่แต่ว่าเดี๋ยวผมไปส่ง quest ให้กับบุรุษไปรษณีย์ก่อนครับ คุณบุรุษไปรษณีย์ ผมมีของมาให้ เยี่ยมเลย ฉันว่าแล้วว่านายจะต้องพึ่งได้นะ โอเค ขอบคุณมากครับ นี่ ครับ เรียบร้อย เราได้ของมาเพิ่มแล้วก็ spirit wood อีกหนึ่งอันนะครับผม เยี่ยม ตรงนี้ก็มีสีสันเพิ่มมากขึ้น สุดยอดไปเลย เอาเป็นว่าเอาไม้มาให้เฟมี่ก่อนแล้วกันครับ เฟมี่ ฉันมีไม้มาให้ เกือบเต็มละ เกือบเต็มละ อีกแค่ไม้อันเดียวเท่านั้น อ่ะ อันสุดท้าย โอ้โห เยี่ยมไปเลย ไฟฉันลุกโชนอีกครั้ง อ่ะฮะ โอเค มันมีโอดรอนี่มันคืออะไรวะ โอดรอมันมีกลิ่นแปลกๆที่ Rafting from beyond rafting มันมีกลิ่นแปลกๆลอยมาแต่ไกลเลยนะมันน่ามันกลิ่นของการอบขนมปังหรือเปล่า ฮะ หมายถึงอะไรฮะ น่าจะเป็นหมีตัวใหม่นี่น่าจะเป็นเบเกอรี่หรือเปล่า <laughs> หมีนักทำขนมปังนะฮะ มันมีวิญญาณอีก 12 ดวงเลยที่ซ่อนอยู่ในเกาะแห่งนี้ โอ้โห 12 เลยเหรอ NPC 12 ตัวนะ จริงปะเนี่ย พระเจ้าช่วย โอเค ผมมีไม้มาอีกอันหนึ่ง เอามาอีก 7 อัน โอ้โห my god อีก 7 อันเลยเหรอ โอ้ อีกตั้ง 7 อันฮะ กว่ามันจะไอ้นี่เนอะ เฮ้ย นี่ไง โอ้ย เกาะตรงนี้มันขยายมาด้วยครับ เยี่ยมไปเลย ไหนดูสิหมีตัวต่อไป หน้าตาจะเป็นยังไงกันนะ ฟาบโอ้ย <laughs> เป็นขนมปังจริงด้วยอ่ะ โอ้ว้าว พวกเขาบอกว่ามันจะมีเด็กใหม่เข้ามาในเมืองนี้นะ แต่เขาไม่ได้บอกกับฉันว่านายจะดูหล่อเท่ขนาดนี้นะ ยังไงก็เถอะ ชุดของนายเนี่ยเข้ากับนายมากเลยนะ ฉันชื่ออลิสันฟิชเชอร์นะ เป็นหมีนักทำขนมปังนะอ๋อ นี่ไงฮะ ที่เขาว่ากันนะครับผม โอเค ยินดีที่ได้พบครับผมนะเราต้องตอบแบบมีมารยาทนิดนึง มันก็ไม่ได้มีคนใหม่ๆเข้ามาทุกวันหรอกนะใน Cozy Grove น่ะ ฉันคิดว่า เราควรที่จะมาฉลองกันด้วยคัพเค้กกันดีไหม Yes งั้นไหนดูซิ หนังสือสูตรทำอาหารของฉันหายไปไหนเนี่ย แย่ละ shit <laughs> ฉันทำมันหายไปอีกแล้วอ่ะแย่แย่จังเลยนะ ทีนี้ฉันรู้นะว่านายกำลังคิดอะไรอยู่ ไม่เอาน่าเพราะทักทำขนมปัง แค่ ปรับตัวซะสิ just improvise ไม่รู้มันจะแปลว่ายังไงดีนะฮะ คือรู้สึกว่าเขาจะให้เราหาของให้นะครับผม ซึ่งมันก็คือ มันเรียกว่าอะไรนะ ketchup อะไรคือ ketchup ครับ ketchup ketchup ไม่แน่ใจว่าคืออะไรนะฮะ เอาเป็นว่า เดี๋ยวเราไปถามหาคุณชาลอตดีกว่า คุณชาลอตครับ เอ้ย ฉันไม่ได้จะขุด ฉันจะถามคุณชาลอต คุณชาลอตครับ คือว่านะ ผมอยากหาอะไรสักอย่างหนึ่งอะผมอยากหาสิ่งที่เรียกว่า ของที่ซ่อนอยู่น่ะ โอเคฮะ อยู่ฝั่งนี้ ketchup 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 นี่ไง โอ้โห พี่นกสีกุล พี่ขโมยมาปะเนี่ย <laughs> หยอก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  โอเค ขึ้นไปข้างบนนี้น่าจะมีอีกตัวหนึ่งหรือเปล่า มีอีกตัวหนึ่งนะฮะ อุ้ยตรงนี้มีกันหนึ่ง เยี่ยม เก็บมา ไปถามหาคุณชาลอตอีกดีกว่า คุณชาลอตนี่เรียกได้ว่าเก่งมากนะฮะ รู้ทุกอย่าง โอเค ขอทราบพื้นที่ที่ซ่อนไว้ อยู่ข้างบนนี้ครับ ไหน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 โอ้โห ซ่อนไว้สมิธเลย เยี่ยม ได้ครบแล้ว เอาไปให้พี่หมี พี่หมีนักทำขนมปัง ว่าแต่ขนมปังนี่เขาใส่ซอสมะเขือเทศกันด้วยเหรอ พี่หมีผมเอามาให้แล้ว ว้าว เยี่ยมไปเลยนะ นายนี่ตาดีเป็นบ้าเลย โอเคฮะ น่าจะเสร็จละ อุ้ย แล้วเขาก็ มีเขาเรียกว่า มีเบเกอรี่ เกิดขึ้นที่กลางป่า ว้าว เยี่ยมไปเลย โอเค เอาไม้มาให้น้องเฟมี่กันแล้วกัน โอเคเอ้ย อร่อยมาก อีกแค่6อันเท่านั้นฉันก็จะอิ่มแล้ว แต่ว่า ฉันไม่เห็นไม้ในตัวนายแล้ว เพราะงั้นนายควรที่จะกลับมาวันพรุ่งนี้นะ เอ้า อย่าบอกนะว่าผมไม่สามารถที่จะ หาเหล็กได้ในวันนี้ จริงปะเนี่ย ฉันอยากจะอัปเกรดเต็นท์ของฉันหน่อย อะไรคืออัปเกรดเต็นท์วะเนี่ย ลองอัปเกรดดูครับ โอเค อัปเกรดเต็นท์เรียบร้อย ไหนดูสิ เฮ้ย ว้าว เยี่ยมเลยฮะ อัปเกรดเต็นท์อีกได้ปะต้องมีเงิน10,000ก่อนครับถึงจะอัปเกรดได้ โอเคขายทั้งหมดได้ 2,000 บาทถ้วนนะครับผม ขอบคุณมากเฮ้ยเรามีเงิน10,000แล้วเอาเงิน10,000นี่ไปอัปเกรดบ้านดีกว่าใน ขอลองอัปเกรดบ้านหน่อย อัปเกรดบ้านก็จะต้องใช้ 10,000 เหรียญนะเยี่ยมไปเลย จัดไปอัปเกรดบ้านครับผม เฮ้ย ฮับชา มันดูไม่ <laughs> มันก็ดูเป็นเต็นท์ปกตินะแล้วเราสามารถทำอะไรกับเต็นท์ได้บ้างอะหรือว่า มันสามารถเก็บของได้ใช่ไหม นี่ง่ายมันเก็บของได้ นี่ครับ อ๋อเก็บของได้โอเค ถ้างั้นก็เก็บสิ่งที่ไม่ได้ใช้ลงไปก่อนแล้วกันนะถือว่าทำตัวโล่งๆไว้ก่อนดีกว่าเอาละครับผมสำหรับ part นี้ก็ขอลาไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมเราไม่สามารถหาเหล็กมาได้เพราะว่ามันยังไม่ spawn ใหม่ในวันนี้นะครับผมน่าจะ spawn ใหม่ในวันพรุ่งนี้นะฮะยังไงก็ขอบคุณที่ติดตามชมมาจนถึงตอนนี้สำหรับ part นี้ลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย